ขอบคุณครับ ขอบคุณความรักความแพง ขอบคุณพี่น้องร้อยเอ็ดนะครับผม มาให้กำลังใจประถมบันเทิงศิลป์นะครับ แบบอุ่นหนาฝาคั่งเลยครับพี่น้องครับ เลิกตรงตามเวลาตีสามเป๊ะๆนะครับผมตามที่ขออนุญาตเจ้าหน้าที่นะครับตีสามเป๊ะๆครับพี่น้อง เก็บของแล้วครับหมอลำประถมบันเทิงศิลป์เก็บของแล้วก็สิขอตัวกลับซะตั่วบัดนี้เป็นไงพ่อขายของดีบ่ครับ ขายได้อยู่ดอกเนาะ อืม ตรงนี้รถออกได้บ่น้อเป็นไดเสี่ย
ผมเอาเงินให้เอื้อยเลาแล้วเดะ
อันใดแล้วบ่
ห้าหมื่น
อ๋อ
ให้เลา
เคลียร์แล้วเนาะ
ฮะ ผ่านอยู่ดอกมื้อนี้
ขายของได้บ่
ไคอยู่ ไคบ่
มันก็นั่นอยู่
พอได้อยู่ดอก
เดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้าสิเอาสหมานำเดะ
มันต้องมันต้องใช้
ให้นะ เออเออเดี๋ยวข้อยสิโทรหาเจ้าดอก
ถามผมนี่มันต้องใช้ ผม
เพราะมื้อนี้มันเตรียมบ่ทันอีหลีงานแรกเนาะ
ที่จริงได้อยู่ คันคุยหว่างเที่ยงบ่ายก็ได้คือกัน
เนาะ
แต่ผม ผม ผมเร็วอยู่แล้วเรื่องพวกนี้ ผม ผมเฮ็ดงานเร็ว
เดี๋ยววันที่ ยี่สิบสองกับยี่สิบเจ็ด
เอา
ยี่สิบสองกับยี่สิบเจ็ด
เอาสี่คนก็พอ สี่คนนี่มันจักห้าพันห้า
อืม
สี่คนน่ะ
แล้วข้อยสิขายของนำเต็นท์หนึ่ง
เอาเดะ เอาเบียร์นำผมก็ได้บ่ยาก
บ่ แม่มรถติดบาดนี้
เดี๋ยวคุยกัน
เออ โอเคเนาะ
เอาให้เอื้อยเลาแล้ว
โอเคโอเคโอเค กลับเลยแม่นบ่นี่กลับไป
มันสิชวนไปนอนไสบุนี่ ซุมทางหลังนี่
บ่
อยู่ร้อยเอ็ดนี่ล่ะ
อ๋อ โอเคครับ ครับผม แม่ม รถเจ้าหน้าที่ติดตมครับพี่น้องครับ โอ้ สวัสดีครับ พี่เด้ ปองพี่เด้
มองหันแหงบวกได้มองหัน
บ่ แม่ อ้าว สวัสดีครับผม
แต่ว่าตอนมา ตอนมาเพิ่นเข้ากล้อง
แม่ม บัด หม้องพี่มันออกได้อยู่แม่นบ่
มันมันเป็นบวกได้ทั้งฝั่ง
บ่ ติดต่อ บัด บัด เปิดสังกะสีแผ่นนี้ให้แหน่
เปิดแผ่น
แม่น
เปิดแผ่นนี่ผมว่าง่ายกว่าได้ ผมก็ได้ผมแห้งตัก
บ่
ที่ขึ้นไว้กันแล้วครับ
ต้องเปิดแผ่นนี้
ไปแล้วไปนอนแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ชายครับ
เอารถแห่เขาไปแล้วมายืนนี่ยังก็อยู่นี่ รถแห่เขาออกไปแล้วแหม
เอาเสียผมผิดตั้งแต่เท่าไหร่
เอาเปิดเปิดแผ่นนี่ให้ไอ้เรามองนี่ออกได้
รถแห่เขาออกไปแล้วมันยังขึ้นมายืนอยู่นี่ อ๋อจานเต้ครับผม
เปิดทั้งกะทิซอยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้ย
มาโอ้ ลืมข้าวมาใส่เสียศิลปินอีสาน
รถแห่เขาออก
โมเมนต์โมเมนต์
บ่ท่าน
ขอทีมหนึ่ง
เมื่อกี้มามามาตรวจมาตรวจการด้วยครับ
ขอทีมหนึ่ง
โอเคได้ได้ได้
เดี๋ยวไปใช้ไปเสียทีมใหม่เลยวันนี้ยี่สิบสอง
เมื่อกี้มาตรวจการอยู่ตรวจคนเข้างาน
ยี่สิบสอง เล่นทั้งรถแห่บ่ซั่นน่ะยี่สิบสองขึ้นเล่นบ่
แต่ว่าก็ให้ผ่านเข้าไหล
อ๋อรอบหน้าก็จะเอาสอหอพุ่นล่ะมื้อนี้มันบ่ทันอีหลีเตรียมบ่ทันมายืนอยู่นี่นักดนตรีรถแห่เด้นั่น
มันไอ้ หลายดีหลายหมื่นอยู่เด้มันหลุดรอดเข้าไปเนี่ยผมมาเนี่ยผมมายืนเบิ่งนี่
แม่นครับ
ถ้าเราคนรู้รู้เข้าไปเลยวันนี้เขาบ่ย่านเฮาไหม
เออ
เขาบ่ย่านเฮาเลยคันเรื่องที่ไรคันเป็นเจ้าหน้าที่ยืนอยู่มันก็สิบ่กล้าบุกเข้าไปนะเนาะ
เดี๋ยวช่วงตีหนึ่งตีสองนี่ผมออกมาเป็นกาดให้ได้อยู่ครับ
เออ
แต่ว่าบางนั้นไม่ให้ที่ยังผิดแต่บางนั่งอยู่เท่านั้น
เอาบ่อนั้นลงมาอยู่มันจะสิลงมันจะสิขึ้น
ได้เขาไปนี่ ได้เขาไปนี่
มันฆ่าประกันผู้เดียวเหรอครับเบิ่งอยู่นี่
ได้แล้วไอ้ตัวนี้กำลังบูวีแล้วตอนนี้
หัว
ไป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 เข้าไป
นี่แม่รถแห่เขาออกไปแล้วไงคือมายืนอยู่นี่นี่ไปแล้ว
ครับฝากชีวิตเนี่ย
เราออกกล้องไหนหรือออกได้
กระเป๋าไหนวะครับ
ผมมี เพื่อนงานปะทะรถแห่เจ็ดคัน บ้านนั่นนาสีนวล
ครับผมครับผม
ขอแรงหน่อยครับยังไงช่วยกันหน่อยครับผม
เอา
น้องทุกอย่างว่าต้องยกสิก็จะขึ้นได้คันด่วนไปมันก็ไปอยู่ ไอ้ดินมันยกลงยกลง
ไอ้หมอนั่นสูบยาเซ่วะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ของแท้ตัวนี้
บ่แล้วพลังเราเขา
โอ้มาไล่ของเขา
ไอ้ฟ้าไปเอารถออกมาเลยตอนนี้ซ้ำไม่ผู้อยู่ซอย
รอเนี่ยหัวหน้ารอข่อยแน่ข่อยรถตู้ออกมาก่อน
แม่แม่แม่ถ่ายอยู่รถดำก่อน
เป็นไหนย้อนย้อนนี่นี่นี่
พูดนะ
นี่ของแท้นี่
ไอ้ก็ไอ้ต้องความความหลุมนี่ด้วยครับ
มันคืออย่างมาคือเป็นจังซี่วะ
ดินมันดินโอ้บางแน่นอนพูดนะ
มีแต่ขี้ตมทางใต้นี่คือมันเป็นพื้นที่มีหญ้าอยู่มันเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยยังไงวะมันสิรอดว่าพี่ได้ท้องรถบ่ได้เด้
ได้ได้อยู่ดอกไอ้น้อง
ต้องหาต้องหากระเจ้า
ความมัน
นี่เด้ตัวนี้อีกเด้ลงทางพี่กันไปทางพุ่นก็ได้บ่เอียดพุ่นได้บ่
สังกะสีแผ่นนี้ออกก่อนครับ
ก็สังกะสีออก
คันมันมันบ่หนักกว่าไหนดอกมัน
แต่ก็เจ้าสังกะสีแผ่นนี้ออกก่อนครับจังแอบมาพี่ครับ
เนาะนี่ออกมันก็สิ
เขาเจ้าได้ล่ะเอาเขาเจ้าเอา
พระเจ้าเฮานี่เดียว
พระเจ้าก็ไทเฮานี่ล่ะ ของยายเกคือมวนบ่สังกะสีของไผ วิรัตบ่
วิรัตวิรัต
วิรัตไฟดับครับ
บอกเพิ่นเอาให้จักแผ่น
วิรัตไฟดับ
วิรัตไฟดับ เพราะว่านี่ มันมานี่ก็ล้อหนึงก็ตกทางนี้เด้ขันไปทางพุ่นข้างนึงก็ตกมากามนี่ยังลงอีก ทำไมมันเป็น
อย่าเพิ่งพากันไปเด้อ
ครับครับไอ้น้องเอารถมาเลย
ครับผม
บ่นี่
เดี๋ยวรถก่อนครับพี่น้อง เอาขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยว เอารถออกก่อนนะครับผม ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ซ้ำเขาอยู่นะครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับไปแล้วครับ